ภาพยนตร์ชีวประวัติ คุณมารวย สุวานิชภาพยนตร์ที่ทุกคนทั่วโลกต้องดู คุณมารวย สุวานิชตอนแรกเกิด ในวันที่คุณมารวยเกิด มีพระท่านมาถามคนแถวบ้านว่า มีเด็กเกิดที่บ้านไหน ท่านมาที่บ้าน บอกพ่อกับแม่ว่าอาตมาเห็นดาวตกลงมา เด็กน้อยคือคนที่มีบุญมาเกิด ต้องดูแลให้ดี โตขึ้น ถ้าไปในทางที่ดี จะร่ำรวยเป็นเจ้าสัว แต่ถ้าไปในทางที่ผิด จะกลายเป็นมหาโจรเลยทีเดียว คุณมารวยทำงานทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จ มีเงินนับร้อยล้านบาท วันเวลาแห่งความเป็นมนุษย์ได้ล่วงเลยอย่างรวดเร็ว จนปีนี้คุณมารวย สุวานิชอายุครบ 55 ปี ได้นั่งคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา เกิดความคิดขึ้นมาว่าชีวิตมนุษย์นั้นสั้นนัก ตายไปผู้คนก็ลืม ลูกหลานจะคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า เกิดมาก็ไม่ได้ร่ำรวยมหาศาลอย่างใครเขา อำนาจอะไรก็ไม่มี จึงคิดหาอะไรทำเพื่อฝากไว้กับโลกใบนี้ คุณมารวยได้คิดค้นเมืองล้ำสมัยขึ้นมา ใช้เวลาคิดค้นนานถึง 6 ปีเต็ม ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่เกิดโรคโควิด-19 ระบาดหนักทำให้ทำอะไรมากไม่ได้ จึงคิดทบทวน ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงเป็นพันรอบ เงินทองก็หมด ขายรถไปเกือบ 10 คัน ขายอาคารพาณิชย์ไป 7 ห้อง ครอบครัวพังทลาย อาศัยอยู่แบบโรบินฮูด อยู่ตามบ้านเช่า อพาร์ตเมนต์ วนเวียนอยู่อย่างนี้ เมื่อเงินทองหมดไป ผู้คนก็เริ่มดูถูกเหยียดหยาม เมื่อไม่มีเงิน แค่หายใจก็ยังผิด โดนดูถูกว่าเป็น 18 มงกุฎบ้าง พวกฝันกลางวันบ้าง สุดแล้วแต่จะนึกคิด แต่คุณมารวยก็ไม่ได้ย่อท้อแต่อย่างใด คิดค้นก่อตั้งเมืองล้ำสมัยมารวย อาณาจักรธุรกิจแสนล้าน ควบคู่กับอาณาจักรบุญกุศลระดับโลก เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวของโลก เมืองอัฐิสูงค่า
เมื่อมองไปบนฟ้าไกล
มูลนิธิโลกที่สอง คิดค้นการพัฒนาโลกที่สอง
ฉันไม่เห็นอะไรนอกจากชีวิตคน
โลกที่ทุกคนต้องไป
มีความทุกข์ความสุขปะปน
โรงทานมหากุศล ที่โลกต้องตะลึง
แล้วก็สลายไปเป็นที่
ท่าอากาศยานเอ็นเตอร์ไพรส์ พาอัฐิท่องเที่ยวทั่วจักรวาล
มันไม่มีแค่นั้นหลังความตายนั้นมีอยู่จริง
ร้านค้าโลกที่สอง ช้อปปิ้งเพื่อเหล่าดวงวิญญาณทั่วโลกทุกเชื้อชาติทุกศาสนา
พวกเขาเหล่านั้นที่ถูกทอดทิ้งจะเป็นอย่างไร
เมื่อคุณมารวย สุวานิชประสบความสำเร็จอย่างมากทั่วโลก
ยากแค้นแค้นไหนๆก็ไม่เท่าที่นี่
ผู้คนทุกเชื้อชาติทุกศาสนาต่างยอมรับ คุณมารวยจัดตั้งพรรคมารวย
ไม่มีที่ไหนให้ฉันหลีกหนี
เข้ารับสมัครเลือกตั้งระดับประเทศ
ในโลกอีกใบ
ผลการเลือกตั้ง คุณมารวยชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนท่วมท้น
เจ็บที่ใจ มันท้อและแท
เป็นพรรค้การเมืองเดียวจัดตั้งรัฐบาลมารวยขึ้นมา
คิดถึงลูกหลานที่บ้านเอาไว้ต้องมีสักวันที่ลูกหลานหันมาสนใจน้อง
คุณมารวยสุวานิช จัดแถลงนโยบายทันที นโยบายที่สำคัญคือ
ช่วยบอกลูกสาวลูกชายหรือหลานที่บ้านกู
ยกการศึกษาภายในประเทศใหม่ทั้งระบบจัดทำโมเดลหนึ่งแห่ง ใช้เป็นแม่แบบเพื่อดำเนินการทั่วประเทศ
บอกให้เขาได้รู้
สำหรับโรงเรียนชั้นประถมศึกษาที่ 1 ถึง 6 หอประชุม
ยังเฝ้ารอ
อาคารเรียน
ในโลกของก
ห้องเรียน ออกูแบบดีไซน์ใหม่หมด
กับมึงมีบุญอย่างเดียว
เป็นจานบินขนาดใหญ่
ที่ค้ำคอ
เปลี่ยนโฉมใหม่ ภายในตกแต่งรูปยานอวกาศ
และมีเพียงเรื่องเดียวที่จะมาขอให้เห็นใจ
ความล้ำสมัยไปข้างหน้าอีก 50 ปี เปลี่ยนอุปกรณ์การเรียนการสอนใหม่หมด
ในโลกความตายมีอีกมากมา
ทั้งคอมพิวเตอร์ โต๊ะเก้าอี้ ล้ำสมัยชุดใหญ่ครบวงจร
ย
ออกแบบให้สวยงามเหมือนนั่งเรียนอยู่ในอวกาศ
แต่ที่มึงไม่รู้
ไม่น่าเบื่อ มีความรู้สึกอยากเรียนหนังสือ โรงอาหาร
ทุกๆบรรดาชีวิตที่มีทั้งกายและใจ
ออกแบบทุกอย่างให้ล้ำสมัยตามจินตนาการอวกาศ เครื่องแบบนักเรียน ในรูปแบบนักบินอวกาศ
เอาไว้
ครูผู้สอน ในเครื่องแบบกัปตันยานอวกาศ
เพื่อให้
ให้ครูผู้สอน
พวกเราได้พ้น
นักเรียน ผู้ปกครอง
โล กกัน
เปลี่ยนความคิดใหม่ เพื่อให้เด็กอยากมาเรียน กระตุ้นให้เกิดความอยากเรียน ตั้งใจเรียน แม้วันหยุดก็อยากไปเรียนไม่อยากหยุด ครูผู้สอนได้เปลี่ยนบรรยากาศ ผู้ปกครองก็ชื่นใจ รัฐบาลมารวยจะเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาทั่วประเทศ
ยากแค้นแค้นไหนๆก็ไม่เท่าที่นี่
คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน 5 ปี
ไม่มีที่ไหนให้ฉันหลีกหนี
ทุกอย่างลุล่วงแล้วเสร็จ เพื่อประชาชนชาวไทย
ในโลกอีกใบ
ก้าวสู่อนาคตข้างหน้า
เจ็บที่ใจ
ภาพยนตร์ชีวประวัติคุณมารวย สุวานิช ภาพยนตร์ที่ทุกคนทั่วโลกต้องดู ยกระดับโรงพยาบาลของรัฐ การพัฒนาสุขภาพของประชาชนชาวไทย โมเดลต้นแบบโรงพยาบาลของประชาชน โรงพยาบาลออกแบบเป็นโรงแรม7ดาว ออกแบบพิเศษ เน้นความหรูหรา สวยงาม ห้องประชุม ห้องจัดเลี้ยง ห้องรับรอง ตกแต่งเป็นพิเศษ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ เปิดบริการ 24 ชั่วโมงสำหรับบุคลากรและคนไข้ ปรับปรุงระบบ ปรับปรุงอาคารสถานที่ อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้ทันสมัย พัฒนาบุคลากร เน้นย้ำให้ความสำคัญในทุกๆด้าน ตกแต่งอาคารใหม่ ออกแบบตามจินตนาการ เพื่อสุขภาพจิตที่ดีของผู้ป่วย ไม่น่าเบื่อ ง่ายต่อการรักษาให้หาย ยกระดับอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ทุกอย่างให้ได้ระดับสากล เตียงโรงพยาบาล ห้องรับแขก โรงอาหาร ออกแบบให้แปลกใหม่ไม่น่าเบื่อ รถพยาบาล เจ้าหน้าที่ทุกอย่างพร้อม โรงพยาบาลเอกชนต้องปรับตัวเพื่อการแข่งขัน จัดตั้งกองทุนประกันสังคมช่วยเหลือประชาชน ค่ารักษาพยาบาลทุกโรค คนละ 50 บาททั่วประเทศ ผลงานนี้ทำเพื่อประชาชนชาวไทยเท่านั้น ยกระดับวัดวาอารามทั่วประเทศ จัดสรรงบประมาณให้วัดทุกวัดทั่วประเทศ นำไปสร้างเมรุเผาศพใหม่ เนรมิตออกแบบให้ทันสมัย สวยงาม ให้สมเกียรติสูงสุดแด่ผู้ล่วงลับ เปลี่ยนเตาเผาใหม่ เป็นระบบไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพดีกว่า ไร้มลภาวะ รักษาสภาพแวดล้อม และที่สำคัญ ใช้งบประมาณที่น้อยกว่ามาก จัดสรรงบประมาณให้วัดทุกวัดทั่วประเทศ สร้างศาลาธรรมสังเวชขึ้นมาใหม่ ในรูปแบบคฤหาสน์งดงามดังเทพนิยาย เพื่อให้เกียรติแด่ผู้ล่วงลับ และแขกที่มาร่วมงานได้ผ่อนคลายความโศกเศร้า สร้างกุฏิขึ้นมาใหม่ จัดรูปแบบใหม่ที่สวยงาม เป็นระบบระเบียบ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพระสงฆ์ให้สมกับการพัฒนา ประชาชนที่มาทำบุญก็สบายหูสบายตา พระสงฆ์องค์เจ้ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รัฐบาลมารวย หยุดเรื่องการพัฒนากองทัพ หยุดซื้ออาวุธทุกชนิด หยุดการพัฒนาถนนหนทางที่ไม่จำเป็นทั่วประเทศ นำงบประมาณส่วนนั้นมาพัฒนาประเทศ การบริหารของเราคือ สุขภาพ ประชาชน เศรษฐกิจ การเมือง ประเทศไทยก้าวพัฒนาไปไม่หยุดยั้งเพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ด้วยความปรารถนาดีจากรัฐบาลมารวย โดยคุณมารวย สุวานิช